อยู่ค่ะ
เย้
อีมีต้นปาล์มด้วย
ต้นปาล์มในฝัน
สวยมาก
กินคาวไม่กินหวานสันดานคนผอม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะพามาชมทริป LA หนึ่งวันของเรานั่นเอง จริงๆไปสองวันแหละ แต่เรามีเวลาเที่ยวแค่หนึ่งวันนะคะ เราก็โชคดีมากเลยได้เจอเพื่อนๆชาวมอทอที่เขาเช่ารถอยู่แล้วนะ เราก็เลยไปอาศัยแบบไปขอรถทริปกับเขาด้วยภายในหนึ่งวันใน LA พอเรามาถึงที่สนามบินที่ LA เนี่ย ก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำไปแต่งหน้าแต่งตารอเพื่อนๆมากันเลยนะคะ ตอนนี้ก็แบบขอเร่งไปแต่งตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือลุคสดๆร้อนๆจากห้องน้ำก็คือมี พี เอ ซี มายืนแบบ คือนางจะทำความสะอาดตรงนั้นน่ะ คือกูก็ต้องแบบรีบแต่งหน้าเพื่อที่จะแบบเออมีที่ให้นางอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็รอเพื่อนมารับนะคะ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงสิบนาที เพื่อนจะมารับประมาณเก้าโมงก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่า เพื่อนจะเจอเราไหม เจอเพื่อนแล้วทักทายกล้องกูหน่อยเร็ว
เขิน
อันนี้คนขับชื่ออะไรนะ
ดามินิกดามินิก ดามินิก
โดมินิกนะ
เจอเพื่อนแล้วค่ะ อันนี้อะไรนะคะ ชีแบม อันนี้คุณเบนนะ
เบส
ไม่ใช่ชื่อแบมชื่อคาร่าคาร่า
คะ ไอชื่อคาร่านะคะชื่อใหม่
อุ้ย เครื่องบินใกล้มาก
อันนี้คุณปั้นเปลี่ยนชื่อปะ
เชี่ย
ไอ้เหี้ยใกล้จริง
ปานชื่ออะไรวะแพน
เฮ้ย เซเลบอะเซเลบเซเลบสวัสดีค่ะ คุณยีและเพื่อนๆ อีกคนชื่ออะไรอะ
เบลล่า เบลล่า
ไฮเบลล่า เขาหลินนะ
แล้วก็
คนนี้ชื่ออะไรคะ
เบสครับ
น้
น้ำกับเบฟ
แหมรีบตอบ
เบสครับ เบสครับ
ก็ที่แรกที่เราจะไปก็คือ ที่ไหนคะคุณแบม เวนิสบีช ติ้งขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวกูใส่รูปเข้ามา เย้ ไปดูกันว่าเป็นไงกัน ถึงแล้วค่ะเวนิสบีช feel แบบพัทยาบ้านเรานั่นเอง
ใช่ค่ะฝนเริ่มลง
ร้อน ร้อนมาก
ร้อนมากค่ะแปดสิบห้าฟาเรนไฮต์
เราจะได้รูป feel แบบวัยรุ่นอเมริกาวะ
เหมือนพัทยา ดึงขึ้นหน่อยไหมอะไร
ร้อนมาก
รับแรงพยายามดึงแล้วมึง เฮีย มึงใส่ กูได้ดีแล้วอีสัตว์
ผมนึกว่าพัทยา แต่ได้ feel เหมือนในเพลง Venice Beach ของ Lana Del Rey จริงๆ
นี่มาทยา
ไฮโซยี สวัสดีค่ะ
นี่เราอยู่
ขอบคุณที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญรายการของเรานะคะ
ติดตามได้ในขึ้นตรงนี้เลยครับผม
เอ่อ อะไรนะ
Pornhub ครับ search ว่า
<laughs>
ยู เอส เอ ก็คือสวยกว่าที่คิด
จริง
แต่คือแต่งตัวไม่ได้เลย
แต่มันร้อนมากเลยอะ
นี่คือแต่งตัวไม่เคยถูกธีมเลยในการมาเที่ยว
ใส่รองเท้าอะไรคะ
ไปเดินป่าใส่รองเท้าแตะ
แหวนเนาะ
มาทะเลใส่ผ้าใบ
<laughs> กูใส่อะไรคะ กูใส่บูท ร้อนสะใจ อาหารตามีไหม eye candy มีไหม ไม่มีค่ะ
คือเหมือนไก่กรอบ ไก่กรอบราดซอสหรือว่าเอาไก่
เมนูเยอะมาก
เผ็ดไหมพี่ ผิดกฎ
อุ้ยมา
เป็นยำวุ้นเส้นแบบใส่พริกเผา
จะอร่อยไหมอ่ะ น่าจะอร่อยแหละ
กุ้งก็คือ
กุ้งสุดปัง
เบอร์
ว้าว นี่นะคะ เมื่อกี้เราไปกินที่ร้านเอ่อ Sames Garden หรือเปล่า อ่านไม่ออก
S I A M E S E Siamese
Sames ตอนแรกกูอ่านเป็น Samet
กระ สมิธการ์ สมิธการ์
จริง ความแบบ LA อะเนาะ ต้องมีต้นปาล์ม
ต้องมีต้นปาล์มต้องมีแดดแรงๆ ต้องมีทะเล
จริง แต่แดดแรงมากเลยนะ ตอนนี้เรากำลังหาชานมไข่มุกทานอยู่นะคะ ขอโทษ ไม่เป็นไร เราต้องทานของหวานหลังจากที่ทานของคาวนะคะ
กินข้าวไม่กินหวานสันดานคนผอม
ขนาดคุณมีใครผอมไหมตรงนี้ ไม่มี อะไรน่ากินเอ่ย มี protein shake banana shake แต่มันไม่ใช่แค่ banana shake นะเราก็จะไม่กิน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ไหนคะ
จะบอกชื่ออีกรอบหนึ่งกูก็จำไม่ได้แล้ว อะไรนะอะไรอะไรชิคาโก
<laughs>
Music
ไม่ใช่
อ๋อ
Los Angeles Country Museum
Los Angeles Country Music
Museum มีแบบ of Art
Museum ไม่มี Music <laughs>
ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปที่มันมีเขาเรียกว่านะโคมไฟเยอะๆอ่ะ
คงไฟแบบชาว ชาวเน็ตชอบไปถ่ายกัน
ชาวเออชาวเน็ตชอบไปถ่ายกัน เราก็จะตามไปดู
อีสัต
เข้าทางนี้ปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน ใช่เลยมั้ง เข้ามาก็เจอบีเวอร์เลย ในที่สุดก็เจอแล้วนะคะทาดา ไม่รู้เพื่อนเห็นไหม ซูมให้ดู นี่ ค่อนข้างเล็กกว่าที่คิดไว้ประมาณ ล้านเท่าอ่ะ สวยอยู่นะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็น Gallery of Art ก็สำหรับ Los Angeles Country Art Museum of Art ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนอะไรนะคะ
เบเวอรี่ฮิลค่ะ
เย้
อีมีต้นปาล์มด้วย
ต้นปาล์มในฝัน
สวยมาก
จริง มันเลิศ
บ้านบ้าน บ้านก็สวย
บ้านก็คือแบบสุดปัง มันคือบ้านของแบบ
คนรวย
คนรวยแถวนี้เนาะ
ใช่
คือสุดปัง
เต็มข้างทาง สวยมาก
เราก็จะได้รูปอีก นี่ก็คือเปลี่ยนชุดอีกแล้วหนึ่ง
ในขณะที่กูใส่ชุดเดิมทุก
ชุดเดิม
ทุกรูป ทุกสถานที่
<laughs> ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวอย่างไรนะคะ เราต้องไปยืนถ่ายกลางถนนกูว่านะ
จริง แต่ว่าร้อนมากตรงนี้
จริง ให้เพื่อนขับมารับเราได้ปะ
เธอเดี๋ยวเราเข้าไป
ไปค่ะ ไปรอดูรูปกันดีกว่า ล่าสุดขึ้นมานั่งบนรถแล้ว Almost แล้วค่ะ
ไม่เห็นว่ะ
ฮอลลีวูดไซน์อยู่แค่เอื้อมแล้วค่ะ Oh my god พระอาทิตย์ตกพอดีเลย โว้ หุย นี่ไงฮอลลีวูดไซน์ อุ้ยมีคนใส่ชุดรับปริญญาด้วยอ่ะ คนไทยชัวร์ ขอยืมชุดเขาถ่ายได้ปะ ว้าว ถึงแล้ว
นั่งแถวเข้าแถว
ฉันเปลี่ยนชุดอีกแล้ว เดี๋ยวรอชมรูปกันได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน รู้สึกยังไงกับ
ปาล์ม เวอร์กับป้ายฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดค่ะ
รู้สึกว่าเป็นสถานที่ต้องมาแต่ว่ามีแค่ป้าย
ก็ก็มีแค่ป้ายนะคะ
ป้ายเดียว
ไม่ได้มีอะไรมาก
ทำไมคนถึงอยากมา
เพราะมันเป็นป้ายฮอลลีวูดไง
อ๋อมันเป็นป้ายฮอลลีวูด It used to be a village.
อ๋อ โอเค get it ท้องฟ้าสวยมากอะสวยจริง และแล้วเราก็ต้องเดินลงนะคะ เป็น part ที่เหนื่อยที่สุด ไม่เหลือ energy ไปทำอย่างอื่นแล้วเอาจริง